ตอนนี้คือกำลัง
หลง
ลง ซ้ายหรือขวา
ต้องขวาสิ
เหรอซ้ายก็จะเลียบน้ำเลยนะ
อ้าว เราไม่ทันกลุ่มข้างหน้าเหรอครับ
หลง นี่นี่ไงป้ายเขาเขียนว่าอะไร
ไปดูไม่เลยจริงๆเราต้องแบบเหมือนใช้วิชาลูกเสือว่าคนข้างหน้าเขาเหยียบกิ่งไม้ยังไง
โถคูณมันเป็นทางเดิน <laughs> ต้องดูกิ่งไม้แล้ว
ซ้าย
ป้ายเขียนว่าอะไรครับ
ไม่มีป้ายอบต
โครงการปรับปรุงซ่อมแซม ก็หนักนะครับตรงอินเทอร์เน็ต
อ่า นี่สองเครื่องเลย
เห็นไหมความช้าของใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำให้เราตามข้างหน้าไม่ทัน
เราก็ไม่รู้อยู่ดี
น้องเต้อะ
ครับ
เร็วๆสิพี่ไหน
นี่เห็นไหมเขามีเทคโนโลยี
เออ โทรถามไง
แล้วเขาจะมานั่งเถียงทำไมมานั่งด่ากันเองทำไมวะ ขวาเออเห็นไหม
ทางนี้ครับ งั้นให้พี่ยอดบอลทางนู้นลองดูว่าถึงไหม
เชิญ อ่ะรายการ
เรื่องยังไงนะ บ้านบ้าน
คลิปนี้อยู่ที่
แม่ฮ่องสอน
บอกไปแล้ว
อ๋อ โอเค <laughs>
แล้วไงต่อ
บอกหรือยังว่าหนาวมาก
ไม่ต้องบอกก็รู้เนี่ยดูหมอกข้างบนสิเห็นปะโอ้
อ๋อ อืม
โหนี่
ไม่ใช่ไฟป่าใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> เอาเข้าเรื่องเร็ว
อ่ะ
เรามาที่สำหรับคลิป
แม่ฮ่องสอน
เออรู้แล้วว่ามาสอนแต่คลิปนี้จะมาทำอะไร
วันนี้จะมาตามคณะนักศึกษากับอาจารย์ มหาลัยศิลปากร เขามาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับที่อยู่ของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ที่แม่ฮ่องสอน
อืม
ซ่อนอยู่น่ะ เขาอยู่มานานแล้ว แล้วคนอื่นก็รู้กันเยอะแล้ว แต่เราอ่ะไม่รู้
อืม
เราก็เลยเรียกว่ามันซ่อนอยู่
เออ
เออ
ซึ่งเป็นสถานโบราณคดีโบราณ
สถานโบราณคดีโบราณสถาน
โบราณสถานโบราณคดี
ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรเดีย เป็นที่ขุดค้นร่องรอยของการอยู่อาศัยของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ในเขตประเทศไทย
อืม
แล้วก็กำลังขุดค้นเจอสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้
ความสำคัญของเวิร์กช็อปนี้คือ
ก็คือการใช้อุปกรณ์ในการเก็บข้อมูล สมมุติว่าถ้าเกิดเราเข้าไปขุดค้นเจอข้าวของต่างๆเนี่ย เราจะต้องเก็บบันทึกทำความสะอาดก็รักษายังไงรวมทั้งเขาจะมีการสแกนเพื่อเข้าไปดูร่องรอยอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
เราก็เลยติดตามมาดูเขาด้วย
ก็คือเราจะมาค้นเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมของ
คนตาย
ถูกต้องเออพูดตั้งนาน
อืม
ป่ะป่ะ
ไปทางไหน
ทางนู้น หนึ่งสอง ครับ สำหรับสิ่งที่เราจะพาทุกคนไปดูกันในคลิปนี้มันเกิดมาจากคำถามที่ว่ามนุษย์โบราณหรือยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่าบ้านเอาไว้อยู่หรือเปล่า ถ้ามีหน้าตารูปร่างของบ้านพวกเขาจะเป็นยังไง เหมือนกับของพวกเราหรือเปล่านะ ครั้งนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะพาพวกเราทุกคนไปหาคำตอบกันครับ ว่า
ไป
ไปยังไงดี
เดินครับอาจารย์
เดิน
นี่ก็คือเราเรียกว่าเป็น
เพิงผา
เพิงผา
แต่เดิมมันก็เคยเป็นถ้ำมาก่อน พอเวลาโลกมันเคลื่อนตัวใช่ไหมคะ
ครับ
แนวตรงนี้ไหมเวลามันเกิดการแคร็กเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็หล่นลงมา
เพิงผาเนี่ยมันเหมือนเป็นชะง่อนมานี่เขาลักษณะเรียกว่าเพิง
ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วอันเนี้ยมันเปรียบเสมือนกับบ้านหลังแรกๆของมนุษยชาติเลยอะ
บ้านแรกของมนุษย์
ใช่
ก็คือต้องเป็นถ้ำ
เป็นถ้ำหรือเพิงผา เพราะมันเป็นธรรมชาติที่เขาไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยไงเพราะมันสามารถจะช่วยเขาหลบแดดหลบฝนได้ แล้วกลางคืนเนี่ยถ้าอากาศมันหนาวอยู่ในถ้ำเนี่ยมันก็อบอุ่น เพราะฉะนั้นในยุโรปเราก็จะเจอการค้นพบมนุษย์โบราณในถ้ำ
ที่เขาเรียกมนุษย์ถ้ำ
ใช่
ก็คือบ้านของ
ของคนในอดีต
เพราะเรายังไม่มีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าบ้าน
เรายังไม่ได้สร้างเป็นจะเอาไม้มาสร้างเอาอิฐมาสร้าง แล้วคนก็จะใช้หลืบตรงนั้นน่ะเป็นที่พักพิงที่หลบอะไรแบบนี้
ใช่ครับ และนี่คือแขกรับเชิญพิเศษของเรา อาจารย์รัศมีชูทรงเดช นักโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จากคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร
มนุษย์เนี่ยมีชีวิตอยู่และกลมกลืนกับธรรมชาติและรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติตั้งแต่หลายหมื่นปีแล้วค่ะจริงๆอาจจะเป็นหลายแสนด้วยซ้ำไป แต่กรณีของเราก็คือเป็นหมื่น
ตรงนี้ที่เราค้นพบว่าสามหมื่นกว่าปีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นร่องรอยที่คนอยู่แต่เราพบคนเนี่ยที่เรากำหนดอายุได้ก็คือ หมื่นสามพัน ปีมาแล้ว หมื่นสองพัน ปี
ค้นพบคนนี้คือค้นพบอะไรอะครับ
เป็นกระดูก
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ค่ะข้างในสีขาวเนี่ย
ซึ่งถ้าผมเป็นคนไม่รู้เรื่องเป็นนักท่องเที่ยวเดินมาผมก็จะให้มาดูอะไรอ๋อนี่คือเพิงถ้าเปรียบเพิงก็คือบ้านอ๋อเพิงถ้ำ
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูไหมคะบ้านเขาอยู่กันยังไง ถ้าเราจะหลบฝนน่ะเราจะวิ่งไปตรงไหนอะคะอย่างสมมติพวกเราอะเราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้อะไม่มีตรงนี้ถูกป่ะมันคือธรรมชาติไงคะเราไม่มาตรงนี้แน่ๆเลยใช่ป่ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นป่ะมันหินตัดเลยใช่ไหมคะ
สุดท้ายเราก็ต้องวิ่งมาหลบตรงนี้แหละ
เราก็ต้องมาเห็นไหมเพราะว่ามันโค้งอย่างเงี้ย
เนี่ยเคยเห็นในละครจักรจักรวงวงไงสมัยก่อนแล้วแบบมาต้องมาหลบก็จะแบบมันจะหลบอะไรได้ชะง่อนแค่นี้แต่นี่คืออยู่กันจริง
หลบได้จริง
หลบได้จริงๆ
ไม่เปียกไม่ร้อนอุณหภูมิปกติ
แล้วเจ้าชายก็หลบในถ้ำเพราะเปียกฝนกับเจ้าหญิง
แล้วส่วนใหญ่
แล้วก็ให้เจ้าหญิงไปหากล้วยหาส้ม
วนก็จะแบบว่าเนี่ยตอนฝนตกนี่แหละ
อ๋อ
เห็นไหมคะตรงนั้นอะหินทั้งหมดเนี่ยก็คือเครื่องมือหินนะคะ
ฮะที่ออกมาตรงนี้นะครับเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็มีกระดูกสัตว์บ้าง
อาจารย์แยกยังไงอะครับว่าอันไหนกระดูกอันไหนหินใช่ไหมครับ
หินเนี่ยมันจะโผล่แบบแหลมๆเห็นไหมคะแล้วมุมตรงนู้นเนี่ยขาวๆบางอันเนี่ยก็คือกระดูกอะค่ะ
ครับ ฮะ
ที่เห็นขาวๆเหรอครับ
คือถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นชัด น้องนะคะจับตรงนี้นะคะ จับตรงนี้นะคะแล้วก็มาตรงนี้ก่อน
อ๋อ
โอ้ยอย่าพยายามเหยียบปักหลุม
แล้วก็จับตรงนี้
อ๋อทำไมอะครับ
มันจะทำให้ดินมัน
ลงไป
อ๋อ
หล่นลงมา
ครับ
อืม
แล้วเราก็ค่อยๆลงแบบนี้ อ่ะถ้าน้องลงมาตรงนี้จะเห็นเลย
โอเคครับ
ลงแบบเมื่อกี้นะคะหญิงดูด้วย
อ่ะเดี๋ยว
ไม่เหยียบตรงนี้นะครับหันหน้าเข้าหาบันไดแล้วก็จับ
แล้วบันไดค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะถ้าเราเหยียบส่วนบริเวณนี้ก็จะถล่มได้ใช่ไหมครับ
เราไม่ได้ห่วงคนเราห่วง
ห่วงของใช่ไหม <laughs> ขอบคุณครับ ผมพอจะเป็นนักโบราณคดีได้ใช่ไหมครับ
อันนี้คือหลุมที่หลายหมื่นปีเลยชั้นล่างสุดตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยมันก็คือประมาณ สองหมื่นหกพัน ปีเนี่ย
ฮะ
ชั้นเนี้ย
คือเมื่อ สองหมื่นหกพัน ปีอะข้างบนเนี้ยไม่มีใช่ไหมครับ
แค่เนี้ย ไม่มี เมื่อกี้สงสัยว่ากระดูกใช่ป่ะเห็น
กระดูก
นี่นี่นี่
ไหนอะครับ
อันนี้กระดูก
ที่ขาวๆนั่นนะครับอาจารย์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม
ฮะ เนี่ยเหรอครับ
อืม
เห็นไหม
ที่ยังไม่ได้เอาออกมา
ใช่มันยังอยู่ในผนังไงคะ แล้วมันก็มีเครื่องมืออยู่เห็นป่ะเนี่ยอันนี้เครื่องมือเนี่ยเครื่องมือ
ใช่อ๋อเนี่ยครับ อ๋อ
เวลาที่เราขุดอะค่ะอย่างที่บอกอะว่ามันเหมือนขนมชั้นของเวลาสะเก็ดหินส่วนที่เป็นเครื่องมือจำนวนมีเท่าไหร่กระดูกสัตว์มีอะไรบ้างแล้วดูการเปลี่ยนแปลงอะค่ะในแต่ละชั้นขณะเดียวกันเราก็เก็บตัวอย่างจากแต่ละชั้นเนี่ยไปกำหนดอายุด้วยคาร์บอนสิบสี่
อืม
เราถึงได้รู้อายุ
อืม
เห็นตรงชั้นหินไหมคะเอ๊ะตรงนี้ล่ะค่ะเริ่มฝังศพคนละ
ตรงที่มีก้อนหินเรียง
หินใช่ใช่
ทำไมรู้อะครับอาจารย์
มันเหมือนกันคือตอนแรกเราไม่รู้ค่ะเราก็เห็นแล้วเฮ้ยทำไมหินกองอ่ะไม่รู้ว่าคืออะไรพอขุดเอาไปปุ๊บเอาใต้เนี่ยกลายเป็นเจอของ หินเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็น marker อะเหมือนบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มีศพอยู่นะ
เกอร์ว่า คือไม่ได้เกิดจากฝีมือธรรมชาติเป็นมนุษย์เอามาวางเป็น
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้ว
pattern อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราขุดเราก็เริ่มสังเกตเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเจอก้อนใหญ่เนี่ย
อ๋อ ครับ
เราก็เจอคนเนี่ยตรงเนี้ย
กระดูกคน
ใช่คือเจอทั้งหมดเนี่ยสี่โครงนับเป็นบุคคลเนี่ยสี่คน
เนาะ
แต่ว่าอีกสามโครงเนี้ยมันไม่สมบูรณ์ไงฮะแต่ว่าโครงที่สมบูรณ์เนี่ยจะเหมือนกับท่านั่งอะ
คือเขาฝังศพในท่านั้นอย่างนั้นใช่ไหม
ท่านั้นท่านั้นแล้วก็มีของเส้นอยู่ตรงเนี้ยค่ะที่เราเจอเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาอายุระหว่างสามสิบห้าถึงสี่สิบเนี่ยแต่ฟันเขาเนี่ยเหมือนกับคนที่แก่มากแล้วอะคือเยินเลยอะ
อ๋อ อ๋อ ฮะ มันแสดงถึงอะไรอะครับเขา
กินอาหารหยาบไงคะ
กินอ๋อ
เขาใช้ฟันเยอะอะคือเรากินข้าวเนี่ยฟันเราอะไม่ค่อยสึกใช่ป่ะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เรากินเนื้อเยอะๆอะ
ครับ
หรือเรากินอะไรที่ไม่สุก
อ๋อที่มันต้องแข็งมากๆด้วยใช่ไหมเหนียว
มันก็จะสึกเป็นแบนเลยอะ
อืม
เขาสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเป็นผู้หญิงที่เราขึ้นรูปหน้า
ผู้หญิงคนนี้คือโครงกระดูกที่หมื่นกว่าปีหมื่นสามพันหรือหรือ
ใช่ใช่ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อมืออ๋อ
ก็คือคนนี้แหละ
งั้นมันแสดงให้เราเห็นว่าอะไรครับอ่า
ที่เราเห็นเป็นรูป คนที่เก่าแก่อาจจะไม่ใช่คนที่หน้าตาเหมือนกับคนแบบเดียวกับเราอะ
อ๋อ
แต่นี่โครงเดียวเท่านั้นไงคะแล้วเราก็เก็บไว้สำหรับการถกเถียงอะก็จะทำให้เรายิ่งเข้าใจว่าก่อนหน้านี้มันมีคนอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแล้วซึ่งอย่างน้อยที่สุดคนในประเทศเราก็ได้เห็นว่าเอ้ยความน่าจะเป็นเนี่ยที่ถูกสันนิษฐานโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม อ๋อ
แล้วทำไมเราไม่ขุดไปข้างๆเพิ่มอะครับ
ตอนที่เราขุดเนี่ยเราเจอของเกือบล้านอะถ้ารวมกันหมดทั้งเครื่องมือหินทั้งกระดูกสัตว์ทั้งสารพัดเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่ต้องรู้ก่อนว่าไอ้ของเหล่านี้คืออะไรปริมาณมันบอกอะไรเราบ้างมันบอกเรื่องเทคโนโลยีภูมิปัญญาหรือแม้กระทั่งต้องเอาไอ้พวกนี้ไปกำหนดอายุ
โอ้ โห
แล้วจริงๆอะเราควรจะต้องขุดทะลุจนเจอเขาเรียกว่าชั้นหินน่ะ
อ๋อ แสดงว่ายังมีปริศนาใต้เท้าเราอีกเยอะเลย
คือเราควรจะต้องขุดออกไปเพราะว่าอย่างมนุษย์ที่เจอในอินโดนีเซียนะเขาขุดไปประมาณสิบห้าเมตรเขาขุดแบบเหมืองอะไรเงี้ยฮะมันต้องใช้การจัดการในเรื่องของการระบายอากาศแล้วก็ต้อง
โอ้ โฮ
อืม
ขยายตรงนี้การขุดตรงนี้อย่างน้อยก็หลายเดือนเลยแหละไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บไงฮะ เราก็รอคนในอนาคตด้วยมันต้องเป็นคนรุ่นใหม่นะคะเพราะว่าทั้งหมดที่ใช้เวลากับตรงเนี้ยสิบกว่าปีเลยนะ
ฮะ
เฉพาะตรงเนี้ย
ยังไงก็ฝากบอกพี่ๆที่ยังนอนอยู่ด้านหลังนะครับว่าเดี๋ยวมี
รีบออกมาด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีลูกหลานของเราพาคุณพี่ออกมา
เพราะฉะนั้นสรุปก่อนนะคะก็คือว่าเวลาที่ไปเที่ยวไหนไม่ว่าจะเมืองไทยหรือเมืองนอกแล้วเห็นหลุมขุดค้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าข้างบนเนี่ยใหม่สุดแล้วพอไล่ระดับลงมาเนี่ยเขาก็จะเก่ากว่าข้างบนเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วเวลาดูเนี่ยเราก็จะรู้สึกอ๋อฉันรู้แล้วว่าดูอะไรผนังดินเนี่ยคือตัวบันทึกเรื่องราวของโลกและของวัฒนธรรมมนุษย์เลย
นี่เราเรียกว่ามันเป็นบ้านของคนโบราณเพื่อคนอนาคตได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เออได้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 อุ้ยเข้าใจคิด เพราะถ้าเราไม่เข้าใจบ้านของคนโบราณเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจบ้านของคนในอนาคตใช่ป่ะ
อื
เพราะภูมิปัญญาเนี่ยมันต้องเกิดจากที่อยู่อาศัยเขาเป็นยังไงก่อน
ม
แล้วก็มันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆไง
ได้ชื่อตอนแล้ว
อ่านี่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 
อืม ได้ยินจากอาจารย์ไงตรงเนี้ยรอให้คนอนาคตมาค้นหาความลับต่อไปอืม
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่านี่นี่นี่
เพราะนี่คือ เรื่องบ้านบ้าน
อ่ะโอเค
โชคดีขึ้นนั่งบนเก้าอี้ถ้ามันมีเพราะว่าปล่อยไพร่นั่งไปบน
ว่าแล้วมันพูดอย่างเงี้ยทำใจไว้ละเห็นโชจินั่งก็รู้แล้วว่าเขามีความเสียสละให้กับผู้สูงวัย
เออ
วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น
And then and then พี่ยอด can อ่า can fit อ่า
โอเคกลางได้กลาง
ได้
กลางได้กลางได้เออ เดี๋ยวไม่ได้รูดซิปเลยนะ ไม่ได้รูดซิป
เออรูดไม่เข้า
ใส่ตัวไหนซิปแตกหมด
เดี๋ยวนะเซลฟี่อันนึง
หนึ่งสอง
นี่คือเราต้องไปทำอะไรนะ
ลงลงรัก
โชคดีบอกว่าคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์
เออไม่ได้ยินเลยเอาพูดใหม่สิโชคดี
เราไม่ให้เกียรติซุปเปอร์สตาร์เลย
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
อันนี้เหมาะสมกับฐานะแล้ว
นี่เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วถ้าณเดชน์ได้เป็นเทวดาเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้าสาระทีแล้วทำอะไรนะ
ลงลงรัก
เออ
ไอ้ถ้ำโลงลงรักเนี่ยมันเป็นถ้ำที่เก็บตัวโลงเป็น burial place เป็น cemetery ใช่ไหมเป็นสุสานของคนอาจารย์รัศมีเล่าให้ฟังก็คือมันจะมีโลงต้องไม่ใช่โรงนะต้องโลง
โลง
ต้องรอลิงไม่รอเรือโลงลงรัก
ลงลงรัก
โลงโลงแรกนี่คือโลงศพ
รักรักรักปิดทองอย่างเงี้ย
ใช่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 ก็คือเป็นหลักฐานแรกๆในพื้นที่เนี้ยเพราะมันเก่าเนาะเป็นพันปีแล้วก็เป็นหลักฐานการใช้รัก
รักอ๋อที่เป็นยางไม้
ใช่ไม่ใช่ฟาร์มรัก
ความรักอ๋อโลงลงรัก
ในการ decorate ตัวโลงตัวโลง
รัก
ลงลงรัก
รักเหรอ
ออกเสียงที่คนญี่ปุ่นลงรัก
โลง ลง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 รัก
รับรักสิรับ
R A K not R A B
Open your your mouth
โอเคโอเค
อ๋อที่อาจารย์รัศมีเรียกว่าแลกเกอร์เหรอครับ
ใช่ครับ
นั่นคือรักอ๋อ
คือเขาไปยืมคำว่าลงรักปิดทองมามาใช้อะเนาะมันก็เลยออกเสียงยาก เพราะมันเป็นโลงโลงศพแล้วก็โลงรัก ลองลอง
ลง
ลองลอง ลองลองลอง
ลงลงลง
ลองลองรัก
อ่า ทำไมสั่นจังเนี่ยฮะโชจิ
ฮะ
สั่นเลย
สั่นแบบไหนสั่นแบบไหน
สั่นเพราะอะไรเนี่ยสั่นจะเตะหรือสั่นจะอะไรวะ
ถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้วเหรอครับนึกว่ารถติด
โอ้ถึงแล้ว เอาละเราก็จะมาค้นพบปริศนากันที่นี่พร้อมๆกับชาวต่างชาติและนักวิจัยต่างชาติและนักศึกษาต่างชาติตื่นเต้นจังเลย
จำไม่ได้แล้ว
ลอง ลอง ครับและถ้ำโลงหลงรักที่พวกเรากำลังเดินเท้าข้ามเขาเข้าไปนี้ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าชมนะครับ เพราะยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาวิเคราะห์หลักฐานทางโบราณคดีอยู่ ซึ่งภายในถ้ำนักโบราณคดีได้ค้นพบห้องที่บรรจุโลงศพยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ทำจากไม้สักขนาดใหญ่จำนวนมากซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุด critical point อาจจะมีคนลื่นได้
แล้วนี่คือคนยุคนั้นเขาก็แบกโลงศพเนี่ยแบกไม้
โลงอ่ะเป็นไม้สักเขาต้องเอาโลงหอบขึ้นมาขนาดเราขึ้นงี้
คือสมัยนั้นตรงนี้ไม่มีภูเขา
แล้วมันก็ค่อยยกตัวขึ้นมา
หาคำอธิบายที่ง่ายที่สุด
เรื่องฝังศพอย่างเงี้ยเกี่ยวกับศาสนาไหมครับ
เราเรียกว่าศาสนาผีแต่จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นศาสนาหรอกครับเขาก็คือนับถือผี
ความเชื่อความเชื่อโบราณ
คือจริงๆอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าผีหรืออะไรยังไงไงขนาดนั้นแต่เรารู้ว่าเออเขาเอาคนเข้ามาในถ้ำเนี้ยเหมือนกับมีการดูแลอย่างดีมีโลงไม้แกะอย่างดีแสดงว่าเขานับถือคนตายแหละอ่ะอย่างน้อยๆก็คืออนุมานว่าวีรบุรุษแต่เรามีข้อมูลกับเขาน้อยนะเพราะว่าเราไม่มีเรื่องเล่าหรือ story เอาจริงๆอ่ะคำว่าโรงผีแมนนี้ก็เป็นภาษาไทยใหญ่ซึ่งมาทีหลังหลายพันปีหรือหลายร้อยปีมากๆแล้วไทยใหญ่เรียกผีแมนก็คือผีคุมโผล่เพราะว่าข้าวของหายบ่อยเขาเลยไปโทษว่าเออผีแมนแล้วก็เลยพาให้คนแถวเนี้ยชาติพันธุ์อื่นมูเซอร์รีซอก็เลยมีเรื่องเล่าคล้ายๆกับไทยใหญ่แต่คิดว่าน่าจะจำมาหรือฟังมาจากตรงนี้เหมือนกันเข้าใจว่าอย่างนั้น
คำว่าแมนมันแปลว่าเยี่ยมหน้า
สา
มามองแอบมองคำล้านนาก็ใช้ เราพบคำนี้ในกฎหมายเก่า แต่ถ้าเกิดแมนในภาษาไทยกลุ่มอื่นอาจจะแปลว่าสวรรค์ก็ได้
อ๋อเหรอ
แมนสวง
แมนสวง
แต่ว่าในบริบทนี้น่าจะแปลว่าการมาแอบมองมาเยี่ยมหน้ามองโผล่มาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆมันก็มีหลากหลายนะ เหมือนผีบุญเราไปเรียกใช่ไหมเขาที่เคารพนับถือนะ แต่พอหลังๆเนี่ยผีเรากลายเป็นดูถูกก็มีนะเหมือนผีบุญ แต่คิดว่าความหมายผีตรงนี้คือน่านับถืออะในความหมายเชิงนับถือ
เอาแล้วมันจะไปเกี่ยวพันไงเพราะว่าเหมือนในฟิลิปปินส์เขาก็เจอที่เอาโลงศพไปไว้ตามถ้ำใช่ไหมครับ อินโดก็มี
ใช่จีนตอนใต้ก็มี มันก็เป็นไปได้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าหรือเป็นอะไรยังไง
มันจะเป็นศาสนายุคโบราณที่มันแชร์รากร่วมกันบางอย่าง อย่างเช่น เรามักจะมีเรื่องเล่าของน้ำท่วมโลกแบบเดียวกันใช่ไหมทุก ๆ กลุ่มชนชาติพันธุ์เลยที่เก่าแก่ ก็มีเรื่องน้ำท่วมโลกที่มันแชร์กัน เขาอาจจะมาจาก origin เดียวกัน และต่างคนต่างแยกย้าย และความทรงจำมันจะดำรงอยู่
มาถึงแล้ว
อ๋อ นี่คือพิธีเนี่ย
Okay, so this is the spirit of the cave. When we first working here, we have to have a shaman to perform the setting of the fire. And every time that we bring someone or even ourselves into the cave, we will ask the kind of like permission. We pay the respect to the whatever the spirit in here, because you know last time when we came, the shaman will tell that the woman who live in there allow us to enter the cave. So we want to make sure that we respect the community. So we have a worker who is also local. So when they see that every time that we come, we pay the respect, they will also tell the people in the community as well. So you can say whatever you want to say, but uh, just pay the respect to them, ask permission to get there for your study. But normally the Thai we will do this. We will sit down and then we, <laughs> yeah.
ถ้ำอยู่เนี่ยถ้ำอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง โอ้ทางเดินที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ก็คืออยู่บนหลังคาถ้ำ
Yeah, you can observe, and if anyone scare on the high, you can stay here.
ได้เหรอ
ได้ใช่ไหมกลัวก็รอตรงนี้ ไปรอที่ที่พักได้ไหม
มีรถไปส่งไหม อันนี้ก็คือได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยนะคะ
ครับ
กลุ่มแรกกำลังลงไปนะคะของอาจารย์ก๊อฟ
ขณะนี้เรากำลังลงไปที่ถ้ำโลงลงรักที่เป็นจุดค้นพบโลงศพ
โอ้ลึกมากเลยอ่ะ ตอนเขาเจอถ้ำครั้งแรกนี่เขายังไงเนี่ย อ่ะโอเคงั้นนี้ผมลงได้เลยใช่ไหมครับ โอเคเป็นบันไดไม้ไผ่ โอ้ย โอ้นี่คือข้างล่างถ้ำ โอเคทุกคนต้องใส่แมสใช่ไหม
ใช่
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ครับผม
ระวังเด้อจับเชือกไว้นะพี่บอลเอาห้อยคอไว้ก็ได้นะ
เป็นอะไรที่มันพลุงพลังออกไม่ต้อง
มันเป็นไฟเลย
ไฟมันมีอยู่ในขาตั้งอยู่แล้ว
ผมมีไฟสี่อันตรงนี้ครับ
ถ้ามันพลุงพลังมันต้องมุดไม่จำเป็นเอาออกเอาเฉพาะขาตั้ง
มา ได้ใช่ไหมพี่บอล
โอ้ย
นี่ด้านข้าง
ด้านข้างเหรอ
กระเป๋าออกมาก่อน
ไม่อย่างนี้ละกัน
เออ
เออเดี๋ยวคลานมาโอเค โอเค ดีนะตัวเล็กดีที่ลดความอ้วนก่อนมา
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพี่บอลเร็วๆ
โอเค
ตลอดการทำรายการมาไม่เคยคิดตัวเองว่าจะต้องตกอยู่ในสภาพอะไรแบบนี้
โอ้โหสุดยอด นี่เขาเอาโลงศพเข้ามาในนี้กันได้ยังไงเนี่ย
เออ
โอ้ย โอ้ย
ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ เราเห็นโลงศพแล้วพี่บอลเห็นไหม โอ้
โอ้